เวลาผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องปกติเนาะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะผัวแอบวิดีโอคอลกับสาวอื่นปรากฏว่าเมียจับได้เลยเกิดปากเสียงส่วนแม่ยายนะคะเห็นแบบนั้นทนไม่ไหวเลยเอามีดมาขู่ค่ะแล้วก็เกิดการยื้อแย่งกันชุลมุนสุดท้ายแม่ยายพลาดไปแทงโดนนะคะลูกเขยตัวเองเสียชีวิตนี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่นะคะเขากำลังเร่งปั๊มหัวใจนายวรากรภูกองชนะอายุ 37 ปีคือผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นลูกเขยที่ถูกแทงเนี่ยแหละค่ะตอนแรกเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตนะก็นอนหงายจมกองเลือดแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะยื้อชีวิตเพราะว่าถูกแทงไปที่หน้าอกซ้ายแล้วก็มือขวาแต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถจะยื้อชีวิตไว้ได้ค่ะซึ่งภรรยาเองนะคะก็ร้องไห้อยู่ใกล้ๆอยู่ด้วยอาการที่ตกใจแล้วคือในบ้านนะคุณผู้ชมเต็มไปด้วยเลือดแบบนี้เลยเนี่ยภรรยาก็คือลมแทบจับอะค่ะ
ครับ
ไม่สามารถที่จะทนได้นะคะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้จริงๆเหตุการณ์นี้เกิดช่วงกลางดึกที่ผ่านมาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่พื้นที่ตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีซึ่งจุดเกิดเหตุตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่าคราบเลือดเนี่ยกระจายเต็มพื้นซึ่งก็ไปถึงเนี่ยมีร่องรอยของการต่อสู้รวมไปถึงพบว่ามีมีดเนี่ยเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยนะคะ1เล่มทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทีนี้ภรรยาของผู้ตายก็คือนางสาวกัญญากรหรือว่านางสาวเก๋นะคะอายุ 39 ปีเธอก็ร้องไห้แบบเมื่อสักครู่นี้เลยคุณผู้ชมก็คืออยู่ในอาการที่ใกล้จะเป็นลมแทบจะทนไม่ไหวแล้วและเนื้อตัวของเธอก็เต็มไปด้วยคราบเลือดส่วนผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครค่ะเป็นแม่ยายเองก็คือนางสาวอนันต์อายุ 54 ปีซึ่งก็แม่ยายเองมีแผลนะคะถูกมีดบาดที่มือซ้ายแล้วก็ไม่ได้ไปไหนยืนรอมอบตัวอยู่หน้าบ้านทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการส่งไปทำแผลที่โรงพยาบาลก่อนที่จะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมทีนี้ทางด้านของกัญญากรหรือว่าภรรยาของผู้ตายเธอก็เล่าแบบนี้นะคะว่าอยู่กินกับสามีคนนี้มามากกว่า 20 ปีแล้วก็มีลูกสาวด้วยกัน1คนนะก่อนเกิดเหตุก็นั่งดื่มเหล้ากับสามีเนี่ยแหละแล้วสักพักเธอก็ขึ้นไปอาบน้ำเตรียมตัวกำลังจะเข้านอนทีนี้เธอก็พยายามโทรหาสามีหลายต่อหลายครั้งแต่เอ๊ะสามีเนี่ยไม่ยอมรับสายเธอก็เลยลงมาดูข้างล่างปรากฏว่าเจอในช่วงจังหวะที่สามีกำลังวิดีโอคอลคุยกับผู้หญิงคนอื่นนะคะก็เลยเกิดการทะเลาะแล้วก็มีปากเสียงกันทีนี้ทางด้านของแม่ของเธอก็คือนางสาวอนันต์หรือพูดง่ายๆว่าเป็นแม่ยายเนี่ยแหละเห็นเข้าก็พยายามจะเข้ามาห้ามแต่สามีของเธอไม่ยอมฟังแม่ยายเลยคว้ามีดมาขู่แต่ว่ายังไม่ทันได้แทงนะคะตอนแรกแต่ว่าเกิดการยื้อแย่งมีดกันชุลมุนสุดท้ายพลาดค่ะไปแทงถูกสามีของเธอจนเลือดอาบเธอบอกโอ้โหตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลยตกใจมากๆแต่ว่าที่ผ่านมาแม่ของเธอก็ไม่ค่อยชอบสามีอยู่แล้วนะเพราะว่าสามีเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าเจ้าชู้แล้วก็เพิ่งจะลาออกจากงานเมื่อ2 วันก่อนปล่อยให้เธอเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว
คือเขาคุยโทรศัพท์วิดีโอคอลตอนแรกเราอะอยู่ห้องบนชั้นสอง เราอยู่ชั้นสองแล้วเราไลน์หาเขาหลายรอบเราโทรเท่าไหร่ก็ไม่ติดแต่เรามีปัญหาเรื่องผู้หญิงกันมานานแล้วเราเลยลงมาดูข้างล่าง พอมาดูข้างล่างเขานั่งวิดีโอคอลคุยกับผู้หญิงอยู่ คราวนี้เราแย่งโทรศัพท์มาถ้าเขาแย่งโทรศัพท์มาเลยทะเลาะกันแต่ไม่มีอาวุธ ไม่มีอะไรเลยแต่แม่เรากับเขาอะทะเลาะกันมาหลายปีแล้วจะฆ่ากันหลายปีแล้วทะเลาะกัน รุนแรงกันหลายปีแล้ว
ค่ะแล้วยังไงต่อคะพี่
ทะเลาะกันมาหลายปีแล้วเราพยายามจะแยกแม่แยกเขาแล้ว แล้วแม่เราก็มาปกป้องเราเพราะเห็นทะเลาะกันเพราะว่าสู้กันมานานแล้วเขาก็อึดอัดใจมานานเลยที่ถูกเด็กมันด่า เราสารพัดมาทุกวันทุกวันทุกวัน
ส่วนแม่ของผู้ตายคือนางอมรอายุ 60 ปีค่ะ เธอก็มาเห็นสภาพของลูกชายก็คือรับไม่ได้ ร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วก็เล่าแบบนี้ค่ะว่าลูกชายกับลูกสะใภ้ก็คบกันมานาน แต่เธอเนี่ยไม่เคยรู้เลยนะ ว่าลูกชายเนี่ยมีปัญหากับแม่ยาย เพราะว่าลูกชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง แต่พอจะรู้แหละว่าแม่ยายของเขาเนี่ยดุเพราะว่าตอนหลานป่วยอมรเนี่ยพยายามจะเอาเงินมาให้หลาน ซึ่งลูกชายหรือว่านายวรากรเนี่ยต้องไปนัดเจอข้างนอกนะ เพราะว่าแม่ยายไม่ยอมให้เข้าบ้าน
มีปัญหาอะไรกันนะคะ
แม่ไม่รู้ ลูกชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังสักที แต่รู้ว่าแม่ มาอยู่บ้านนั่นหนูไม่ชอบแม่มันเท่านั้นเอง
อืมเขามีเรื่องกันมานานหรือยังคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกแม่ก็ไม่ ฉันก็ไม่เคยพา แม่ก็ไม่เคยพาหาเขามันก็ไม่เคยลูกแม่ก็ไม่เคยหาแม่เหมือนกัน
ซึ่งช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการทำแผนแล้วเสร็จนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณตี 2ก็ได้มีการคุมตัวนางสาวอนันต์ผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำที่โรงพัก แต่ว่าในช่วงนี้นักข่าวก็พยายามจะสอบถามนะคะว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำลงไปเพราะอะไร ซึ่งทางด้านของนางสาวอนันต์นะคะ ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามค่ะ
ค่ะล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา 11 นาฬิกานะคะตำรวจก็ได้คุมตัวอนันต์ผู้ที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะไปชี้จุดที่เกิดเหตุก็คือที่บ้านอยู่ชั้นล่างของบ้านนะคะซึ่งปรากฏว่าตอนนี้บ้านถูกทำความสะอาดหมดแล้วก็เลยไม่เห็นคราบเลือดนะคะหลังจากนั้นใช้เวลาไม่นานค่ะตำรวจก็คุมตัวกลับมาสอบสวนที่โรงพักต่อทั้งฝั่งของผู้กำกับนะคะสภ.บางกรวยพันตำรวจเอกกิติศักดิ์ท่านก็บอกว่าคือคุณอนันต์เนี่ยรับสารภาพว่าเป็นการป้องกันตัวนะไม่ได้เจตนาฆ่าก็คือเกิดจากการที่พยายามจะห้ามปรามลูกเขยแหละไม่ให้ทะเลาะกับลูกสาวแต่ว่าลูกเขยไม่ฟังแล้วก็ด่าเธอหยาบคายแล้วก็ลูกเขยมีอารมณ์รุนแรงเคยมีการทะเลาะทำร้ายกันมาก่อนและเธอก็บอกว่าเพิ่งจะไปแจ้งความหลายวันก่อนว่าเธอถูกทำร้ายทีนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยแม่ยายเล่าบอกว่าเธอหยิบมีดขึ้นมาซึ่งมันอยู่ใกล้ๆจังหวะนั้นคือมาป้องกันตัวแล้วมีการกระชากยื้อแย่งมีดกันเกิดขึ้นทำให้พลาดไปแทงลูกเขยจนเสียชีวิตส่วนตัวเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บค่ะเธอบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นรู้สึกช็อกเครียดและเสียใจย้ำว่าไม่มีเจตนาค่ะ
ไม่ได้เจตนาฮะคือเหมือนลักษณะว่า มา ช่วยลูกสาวว่างั้นนะลูกสาวกับแฟนเนี่ยทะเลาะกัน แล้วระหว่างนั้นที่เขาอยู่ชั้นบนเขาเดินลงมาข้างล่างปรากฏว่าเจอลูกสาวกับแฟนทะเลาะกันก็เลยบอกเงียบเงียบเงียบทะเลาะกันเลยเสร็จแล้วก็มาห้ามไว้ปรากฏว่าพอห้ามเนี่ยปรากฏว่า ทาง ลูกเขยก็ด่า จนเขาไม่ไหวแล้วเขาก็เลย กลัวว่าเพราะลูกเขยเนี่ย
แต่ทีนี้ถ้าไปดูนะสิ่งที่เธอบอกก็คือว่าป้องกันตัว
ค่ะ
พลาดแต่ว่ารอยแผลที่ถูกแทงที่หน้าอกเนี่ย3จุดด้วยกันนะ
โอ
โอ้้
อันนี้เดี๋ยวตำรวจคงจะต้องไปดูต่อว่าตกลงเป็นการป้องกันตัวจริงหรือไม่
อืม
พลาดจริงหรือไม่ในการใช้มีดป้องกันตัวเองจนไปถูกลูกเขยนะคะ
ครับเห็นบอกว่าลูก7 ขวบก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยคนที่น่าเสียใจที่สุดตอนนี้ก็คือภรรยาของคนตายแม่ก็ติดคุกสามีก็เสียชีวิตนะครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะครับ